เอามากลัวบ่
ตัวนี่เดี๋ยว
เออนี่เดี๋ยวตัวเดียวสิดี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สิพาเบิ่งตั๊กแตนเลี้ยงนะครับ เป็น ธุรกิจกำลังฮิตนะพี่น้อง ช่วงนี้ผู้ใดก็เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเด้อผมใช้เบิ่งเด้อ นี่ครับ ตั๊กแตนประมาณ20กว่ามื้อเนาะ20มื้อเนาะนี่
ประมาณ
ประมาณนี้ล่ะนะครับ เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกสัตว์หนึ่งนะครับเลี้ยงง่ายนะพี่น้อง คือ น้ำบ่ต้องเกลี่ยนะครับขอแค่ ให้แต่หญ้าเช้าเที่ยงแลง สามเวลาเบิ่งอุ้ยพี่น้องไปตอนสอน พูด
มันถือกันหลายเนี่ยจ้าว่า
ตัวนี้เอาลงจะขีดครับแม่ป่า
ง่อยบ่แม่น2 ขีดครึ่งพุ่น
ขีดเครื่องมานี่
2 ขีดครึ่ง
2 ขีดเครื่อง
เออแม่ปลาตักไปพุ่นก็หลายเด้อตัวหน่อยมันตักไปพวกพุ่น ของนั้นมันออกหลายของนั้นอันนี้ห้ามยังผิด
มันบ่ออกไหม
บ่
ออกบ่ได้
เปิดหญ้าขึ้นตัวน้อยๆมันอยู่ในหญ้าน่ะ
โอ้ตัวน้อย
ตอนนี้กำลังสิคัดแยกตัวที่ออกหลังนะครับเอาออกเพราะว่า มันออกรุ่นมันมีปีก คัดออกเพราะว่าตอนโอ้ตัวมันมีปีกมันสิ ถึงเวลาผสมพันธุ์มึงพี่น้องมึงหุ่นอู้ ตอนสอน เห็นอยู่บ่เลยพี่
มันจับ
หาเห็นอยู่บ่
มันจับยากอยู่ดิ
บ่
มันบ่ได้จับง่ายๆดิ
นั่นแล้ว มันเป็น
มันเต้นเนาะ
เออ
ตัวนี้เอายังเขาตัก
มันแข็งกว่าตัวมีปีกคุณ
ปลาสลิงสอน
บ่ดีๆนี่ตักลงมา
บ่มันต้องเลือกตัวบ่มีปีกออก
ม่วนมีปีกใจ
เพราะว่า มันขอดบ่พร้อมกันนะไข่มัน
โอ้ยมันจะส่งมาเป็นสองถุงตัวเดียวแม่ตุ้มของเดียวกันแบบนี้ ของคนเดียวมันส่งมาที่รุ่นกันแบบหาหมู่
โอ้ก็เลยเอาใส่นำกัน อันนี้คือเอิ้นตั๊กแตนอิหยังก็โมเรียบ่ โมอิหยังก็เขาเอิ้นชื่ออิหยังก็
ปลาทังกา
บ่แม่นปะตะกาบ่
ปลาก้าบ่แม่นพันธุ์ไทย
บ่ แม่นพันธุ์ไทย
แม่น
แต่ว่าบ้านเฮาก็เอิ้นบ่โมเรียนั่นแหล้วนี่ บักปีกเขียวๆนี่ มึงพี่น้องมึงคนเต็มเขาไปเงียงอยู่คน
บ่ได้กินดอกกู น้ำนี่
โอ้ยซ้ำสิ เมืองเขาขายโลจักบาทวะ มันโลละ300-400หมดตัวมันนี่ ทอดขายไอ้20 บาทเดี๋ยวเอาเหยาะหนึ่ง
ห่วยสามมื้อยังเอามาทอดขายอยู่เนาะ
ยังก็ใส่พริกแกงกับไปสี
ขายหมดก็ยังมาทอดขายเอามาอุ่นใหม่
ใส่พริกไทยเข้าไป
สีอันซอสเข้าไป
สีดซอสเข้าไปบัดนี้
อยู่วัดดอนเนี่ยเราอยู่ไปจับ
เออนี่
นำมาไปต้องมาถึงกินตะกะแตนเนาะ
มึงพี่น้องมันเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะมันมีสองขอกครับพี่น้อง เออชึบเอาออกก่อนมันสิออก หูดไว้
โอ้นี่ม่วนแห้ง
เออตัวไงมันขึ้นดี
เดี๋ยวสิให้เบิ่งคอกหน่อยนะพี่น้อง
เอออันนี้
อันนี้คือคอกตัวหน่อยนะพี่น้องอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ10กว่ามื้อนะครับ ที่ปล่อย นี่ครับ ในป่าเราเลี้ยงไว้สองคอกสองโรงเขาเอิ้นหยังแหละสองคอกหรือสองโรงล่ะ
ปีกมันไปว่า
เนี่ยพี่น้อง กำลังเลย10มื้อ10กว่ามื้อ กำลังเป็นสัตว์ที่
อย่างตายกันเงิน
มีกระแสนะครับในโลกโซเชียลหรือว่าคนกำลังฮิตเลี้ยงนะครับพี่น้อง ไข่มันนี่โลละเป็นพันพุ่นเด้อโอ้ยแม่นขีดละเป็นพันโลละเป็นหมื่นพุ่น
โอ้ยบอกว่าซื้อมา ซื้อแค่ซื้อมาสองขีดสองกล่อง โอ้ยซื้อทั้งอื่นมันสั่งให้บ่พอ
มาตักแม่บ่ได้กินหรอกคือ
<laughs> จะเสียไปเฮ็ดหยังนี่
เอาไว้นะผู้ติดตามเราพอมันไปขัว
โอ้ใส่ไปกลัว
ไปได้ถุง เอาไปขัวจักหน่อยแม่
เอาโจรแล้วไปขัวไปนะแม่จะกลับไปเก็บไปเอานี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เอามาถุงนั่นถุงยังไตดี
โอ้หุ่นเติมสอน
เออปิดแล้วก็
เฮ็ดง่ายๆครับโรงเรือน
มันเร็วกว่าตัวมีปีกเนาะตัวมีปีกก็บ่เร็ว
สั่งใน Lazada นะครับ โรงมันไอ้ประเภท
เต้น
อ่อนอยู่มันเข้าในถุงเย็นเลยดิเด้ออ่อน
แยงแบบนี้มันมีขายอยู่นะครับ ตั๊กแตนนี่มันจะมักอยู่แดด บ่มักคุม
เอาพวกมันอ่อนแอ
เฮ็ดประมาณนี้ครับเฮาก็เอาไอ้แม่นถ้าห่มน่ะมันอ่อนแอ
นี่
เฮาก็เอาผ้ายางคลุมถึงๆบ่ให้ฝนเข้านะครับ
เอาเนาะ
เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
นี่มึงเอาอดีตคอยส่วนเอาตัวใดมันหน่อย